คุยผ่าโลก Worldtalk วันนี้นะคะมาคุยกันถึงท่าทีของสหรัฐอเมริกานะคะต่อกรณีที่ผู้นำรัสเซียวลาดิเมียร์ปูตินนั้นมีแผนที่จะมาเยือนประเทศในแถบเอเชียนะคะไม่ว่าจะเป็นเกาหลีเหนือแล้วก็รวมไปถึงเพื่อนบ้านของไทยอย่างเวียดนามด้วยค่ะซึ่งล่าสุดนั้นสถานทูตของสหรัฐอเมริกาในเวียดนามที่กรุงฮานอยนะคะก็ออกมาประณามรัฐบาลเวียดนามในกรณีต้อนรับประธานาธิบดีวลาดิเมียร์ปูตินของรัสเซียอย่างเป็นทางการนะคะต้องมาให้พี่โสเล่าให้ฟังนะคะว่าเอ๊ะทำไมอเมริกาจะต้องไม่พอใจด้วยคะพี่โสคะ
<laughs> คือ ถ้าจะบอกว่าอเมริกาทำอะไรก็ถูก รัสเซียหรือคนอื่นทำอะไรก็ผิด ถ้าหากไม่ถูกใจอเมริกาทุกอย่างผิดหมด นะ อเมริกายังหลงตัวเองว่าตัวเองเป็นเจ้าโลก เป็นชาติมหาอำนาจเดียวที่สามารถบงการ สั่งใครก็ได้ถ้าไม่ถูกใจ แล้วก็เป็นประเทศที่ sanction คว่ำบาตร ประเทศอื่นมากที่สุดมากกว่า30ประเทศถูกสหรัฐคว่ำบาตร
ค่ะ
เพราะทำอะไรไม่ถูกใจ ฉะนั้น การที่เวียดนามต้อนรับ ประธานาธิบดีปูตินเนี่ย ก็ทำให้ไม่ถูกใจสหรัฐทั้งที่ อเมริกาเนี่ยเคยฆ่าคนเวียดนามไป3 ล้านกว่าคน ทุกวันนี้คนเวียดนามกว่า 200,000 คนยังพิการด้วยโรคที่เกิดจากฝนเหลือง
อืม ค่ะ
การเก็บลูกระเบิดที่ไม่ระเบิดในเวียดนาม
อืม
ยังไม่จบสิ้น
ค่ะ
หลังจากที่สงครามจบไปในปี 1975 นะคนเวียดนามต้องทนทุกข์ทรมานอย่างมากมาย
ค่ะ
ความเสียหายที่อเมริกาบอม และอย่าลืมว่า ระเบิดที่อเมริกาไปทิ้งในลาวเนี่ยบนเส้นทางโฮจิมินห์ที่ผ่านลาวเข้าสู่เวียดนามใต้นะ
ค่ะ
มากกว่าระเบิดที่สหรัฐเอาไปทิ้งในยุโรป
อืม
ช่วงสงครามโลกครั้งที่สอง
ค่ะ
นะ มันนี่ไม่นับถึงระเบิดที่ทิ้งในกัมพูชา
อืม
การที่ทูตสหรัฐ ประจำฮานอยเนี่ยที่ไป ประณาม รัฐบาลเวียดนามเนี่ยถือเป็นการผิดมารยาทอย่างร้ายแรง เพราะคุณไม่เป็นเจ้าของประเทศเขาเวียดนามก็เป็น
ค่ะ
ประเทศที่มีอธิปไตยของตัวเอง และเผชิญความโหดร้ายทารุณเหี้ยมโหดอำมหิตอย่างมากโดยการกระทำของ สหรัฐโดยที่มีหลายประเทศมีส่วนร่วมด้วยก็
ค่ะ
ประเทศหนึ่งก็คือไทยนี่เอง ที่ให้ฐานทัพที่อเมริกามาตั้งฐานทัพในหลายแห่ง เอาเครื่องบินไปทิ้งระเบิดทั้งในเวียดนามเหนือเวียดนามใต้กัมพูชาและลาว เราได้ร่วมสร้างบาปกรรมมหาศาลในยุคของรัฐบาลของจอมพลถนอมกิติขจร ฉะนั้นการที่อเมริกามา กระทำการอันใดเนี่ย ไม่พอใจคนนั้นคนนี้เนี่ยย่อมไม่ถูกต้อง นะแล้วก็ คงจะต้องสำนึกด้วยว่า ไม่ได้เป็นเจ้าโลกแห่งเดียว
ค่ะ
คือวันที่ 18 ปูตินอยู่ที่เกาหลีเหนือที่เปียงยางคิมจองอึนจัดวิธีสวนสนาม
ค่ะ
ให้อย่างสมเกียรตินะ แล้วก็เวียดนามก็จัดวิธีสวนสนามอย่างสมเกียรติเพราะเป็นการเยือนแบบ state visit
อืม
คือเป็นรัฐเลยเป็นพิธีอย่างเป็นทางการ
ค่ะ
ก็ทำให้ อเมริกาไม่พอใจและที่ไม่พอใจด้วยเพราะว่าเวียดนามไม่ได้ไปร่วม Ukraine Peace Conference นะแล้วก็เวียดนามก็ไม่ได้เป็นสมาชิก ศาลอาญาระหว่างประเทศที่มีสมาชิก123ประเทศฉะนั้นปูตินไปที่เวียดนาม ได้โดยที่ไม่ต้องกลัวจะโดนจับกุมครับ
อืมค่ะนะซึ่งความเคลื่อนไหวของสถานทูตสหรัฐอเมริกาในกรุงฮานอยของเวียดนามนะคะก็เป็นการสะท้อนว่ามันเป็นความล้มเหลวล่าสุดของวอชิงตันนะคะที่พยายามจะโดดเดี่ยวมอสโกท่ามกลางความขัดแย้งเกี่ยวกับกรณียูเครนนะคะโดยสหรัฐอเมริกาก็บอกว่าไม่ควรที่จะมีประเทศไหนเนี่ยที่จะให้เวทีกับปูตินเพื่อโปรโมทหรือว่าสนับสนุนความโหดร้ายนะคะในสงครามนะคะรวมไปถึงการที่เขาเนี่ยสามารถที่จะเดินทางได้อย่าง อิสระนะคะในขณะที่การรุกรานของรัสเซียต่อกฎหมายระหว่างประเทศนั้นมันโจ่งแจ้งขนาดนั้นเนี่ย ไม่ควรที่จะมีประเทศไหนที่ให้เวทีของเขานะหรือว่าปูตินเองก็ไม่ควรที่จะสามารถเดินทางได้อย่างอิสระเสรีแบบนี้อันนี้เป็นมุมมองนะคะของโฆษกของสถานทูตสหรัฐอเมริกาในกรุงฮานอยค่ะพี่โสคะ
คือถ้าหากว่าคนโฆษกของสหรัฐประจำฮานอยที่ว่าเนี่ยนะ
ค่ะ
ไม่หลงลืมประวัติศาสตร์เนี่ยคงจำได้ว่า สหรัฐอเมริกาเป็นประเทศที่ทำสงครามนอกประเทศมากที่สุดในโลก
ค่ะ
14 ประเทศ ที่ไปทำสงคราม ฆ่าคนอย่างไร้ความปราณี บิลคลินตัน บอมเซอร์เบีย 78 วัน
ค่ะ
ในสงครามช่วงบอลข่าน โอบามาทำลายลิเบีย
ค่ะ
จอร์จบุชทั้งพ่อทั้งลูกเนี่ยทำลายอิรักฆ่าคนเป็นล้านแล้วก็ยังมีคนอื่นๆอีกเนี่ยโดยเฉพาะยิ่งโจไบเดน ซึ่งกำลังสนับสนุนอิสราเอล
ค่ะ
ให้เข่นฆ่าชาวปาเลสไตน์ในตอนนี้ ไม่มีใครทำบาปในโลกนี้มากกว่าสหรัฐอเมริกาในการ ก่อกรรมทำเข็น
ค่ะ
ในการที่สร้างเป็นความเป็นปฏิปักษ์ต่อโลกและยังยุให้ไต้หวันเนี่ยมีปัญหากับจีนอีกต่างหากนะ ยุให้ยูเครนเนี่ยหลอกให้ยูเครนไปทำสงครามกับรัสเซีย ทำให้คนยูเครนตายไปมากกว่าครึ่งล้านคนน่าสงสารมาก บ้านเมืองย่อยยับ นะคนยูเครนตายชีวิตอย่างไม่มีประโยชน์เป็นอย่างไร้ค่า
ค่ะ
ที่สุดเพราะว่าอเมริกา ต้องการรุกรานรัสเซียโดยใช้ผ่านนาโต้ฉะนั้นสิ่งที่ บาปกรรมที่อเมริกาทำกับชาวเวียดนามเนี่ยโลกจำได้ดี
อืม
แม้กระทั่งนักศึกษา สหรัฐเองก็เดินขบวนประท้วง
อืม
ทั่วประเทศเหมือนกับกระทำที่ตอนนี้ที่ประท้วงกองทัพอิสราเอลได้เข่นฆ่าชาวปาเลสไตน์ทุกวันนี้
ค่ะ ค่ะ
นะ สหรัฐเป็นต้นตอนความยุ่งยากทั้งมวลมีฐานทัพไปทั่วโลกนะมากกว่า750แห่ง สร้างปัญหาให้กับโลกนะ ฆาตกรรมเปลี่ยนตัวผู้นำประเทศยุยงให้มีการรัฐประหาร ในหลายครั้ง
ค่ะ
แล้วก็ การไปเยือนของปูตินครั้งนี้เนี่ยเป็นครั้งที่5นะ ตั้งแต่ปี 2017 นะเยือนเวียดนามครั้งที่
อืมค่ะ
5และคราวนี้ก็จะไปเซ็นสัญญาเรื่องความร่วมมือเรื่องการค้าการลงทุนเทคโนโลยีการศึกษา
อืม
และเวียดนามก็จะเป็นประเทศที่เข้าร่วมกลุ่มบริกด้วย นอกเหนือจากที่ต่อจากไทยศรีลังกามาเลเซีย
อืม
และเวียดนาม
ค่ะ
คือ4ประเทศในเอเชียเนี่ยจะเข้าร่วมกลุ่มบริกเขาจะมีคิวทั้งหมดเนี่ยตอนนี้มี59ประเทศ
ค่ะ
ที่รอเป็นสมาชิกของบริกส์ ซึ่งรัสเซียกับจีนเป็นผู้นำคู่กัน ปีนี้ รัสเซียเป็นประธานบริกส์ซึ่งจะประชุมที่เมืองคาซานในเดือนตุลาคมฉะนั้นอเมริกาก็มองด้วยความอิจฉาว่า
ค่ะ
ขณะที่คนชื่นชมอเมริกาน้อยลง ประชาคมโลกรังเกียจเดียดฉันอเมริกา กับอิสราเอลเพราะสงครามใน ฉนวนกาซาแต่ขณะเดียวกัน องค์กรที่จีนกับรัสเซียเป็นผู้นำเนี่ย
ค่ะ
กลับได้รับความนิยมมากกว่าเพราะเขาเห็นว่าใครเป็นตัวชั่วร้ายที่แท้จริง รวมถึงการกระทำที่สหรัฐอเมริกาทำต่ออิหร่านและทำต่อประเทศอื่น
ค่ะ
ในการที่ใช้อาวุธ ลอบสังหาร นะ
อือฮึ
ไม่ว่าจะเป็นอย่างไรก็แล้วแต่นะอเมริกาไม่คำนึงถึงกฎระเบียบสังคม ส่งเสริมให้อิสราเอลเนี่ย แข็งขืนกระด้างกระเดื่องต่อศาลโลก ศาลอาญาระหว่างประเทศ คณะมนตรีความมั่นคงสหประชาชาติและก็สหประชาชาติครับ
อืมค่ะนะก็ทางผู้นำรัสเซียก็คือปูตินเนี่ยนะคะก็เพิ่งจะเริ่มต้นวาระที่ 5 ของตัวเองในการเป็นผู้นำรัสเซียเมื่อเดือนที่แล้วนะคะแล้วก็หลังจากนั้นเนี่ยก็เรียกได้ว่าเดินสายนะคะเก็บแต้ม
ใช่
ไปเยือน ประเทศพันธมิตรของรัสเซียนะคะโดยเริ่มต้นที่จีนตามมาด้วยเบลารุสนะคะและอุซเบกิสถานถัดมาก็คือที่เกาหลีเหนือแล้วก็การเยือนเวียดนามในครั้งนี้นะคะจะมีข้อตกลงระหว่างกันทางด้านการค้าการลงทุนเทคโนโลยีการศึกษาค่ะรวมไปถึงรัสเซียพูดเจรจาถึงเรื่องการขายอาวุธให้กับเวียดนาม รวมไปถึงวิธีการชำระเงินระหว่างกันท่ามกลางการที่สหรัฐอเมริกานั้น sanction ต่อธนาคารของรัสเซียนะคะอันนี้ก็ต้องติดตามว่าจะออกมาในรูปแบบใดแล้วก็ความสัมพันธ์ระหว่างกันนั้นจะมีการพัฒนาไปถึงระดับไหนด้วยค่ะพี่โสค่ะ
คือตอนนี้มีการตัดสินใจเรียบร้อยแล้วว่าสถาบันการเงินไหนก็ตามนะที่ ร่วมมือกับรัสเซีย ก็จะถูกคว่ำบาตรด้วย ฉะนั้นก็หมายความว่าจะแบ่งโลกกันอยู่ว่าง่าย อเมริกาก็พยายามจะใช้อิทธิพลของตัวเองที่มีอยู่ไม่ว่าจะเป็นเงินดอลลาร์เองก็ตาม สภาพความเป็นชาติมหาอำนาจอันดับหนึ่ง แต่คนก็เริ่มรู้แล้วว่า ความเสี่ยงกับการเป็นมิตรของกับสหรัฐนั่นนะ ถ้าคุณเอาเงินไปฝาก ในยุโรปหรือในสหรัฐอเมริกานะ ถ้าคุณมีปัญหาคุณอาจโดนยึด ฮะคุณเอาเงินดอลลาร์ไปฝากเขาไว้คุณอาจโดนยึดคุณโดนคว่ำบาตรคุณโดนยึดทรัพย์สินหมดฉะนั้นคนถึงพยายามจะ
ค่ะ
เอาเงินต่างๆเนี่ย
ค่ะ
ที่ฝากไว้ ในสถาบัน ในสหรัฐหรือในยุโรปเนี่ยแม้กระทั่ง
อืม
การไปซื้อบ้านซื้อทรัพย์สินต่างๆเนี่ย
อืม
อาจถูกยึดเหมือนกับบรรดาเศรษฐีรัสเซียที่โดนยึดไปแล้วในยุโรปและในอังกฤษ
ค่ะ
สถานการณ์แบบเดียวกันอาจจะเกิดขึ้นกับประเทศไหนก็ได้ที่โดนอเมริกาคว่ำบาตร หรือแม้กระทั่งบุคคล ก็แม้กระทั่งอัยการของศาลอาญาระหว่างประเทศเจ้าหน้าที่ของศาลอาญาระหว่างประเทศก็โดนคว่ำบาตร คือทำกับคนด้วยทำกับองค์กรทุกอย่างถ้าหากว่า ทำอะไรไม่ถูกใจกับสหรัฐอเมริกาถึงแม้จะเป็นที่สิ่งที่ถูกต้องก็ตาม
อืม ค่ะ
แต่ถ้าผิดใจอเมริกาแล้วถือว่าเป็นสิ่งที่ผิด คืออเมริกายังคิดว่าตัวเองเป็นเจ้าโลกอยู่ฉะนั้น ก็เห็นชัดเจนว่าหนึ่งเวียดนามไม่สนใจ ว่าอเมริกาจะว่าอย่างไรเพราะว่าคุณมาฆ่าคนของเราทั้ง3 ล้านกับคนและคนพิการอีกตั้งหลายแสนคน
ค่ะ
กว่าจะฟื้นมาได้ใช้เวลา20 กว่าปี นะฉะนั้นอเมริกานี่ยังไม่สามารถล้างบาป ให้เวียดนามได้เพราะว่าตัวเองไม่ได้ช่วยเหลืออะไรเลยในการฟื้นฟูต่างจาก สงครามโลกครั้งที่2ที่ อเมริกามี เรียก Marshall Plan คือแผนของนายพลมาร์แชลที่ช่วยฟื้นฟูเยอรมนีแล้วก็ครอบครองเยอรมนีจนถึงทุกวันนี้ครับฉะนั้นเราจะเห็นว่าอิทธิพลของอเมริกาต่อชาวโลกเนี่ยลดน้อยลง
ค่ะ
ไม่ว่าจะเป็นในทวีปลาตินอเมริกา แอฟริกา ตะวันออกกลางเอเชีย และก็กลุ่มประเทศอื่นๆที่มองว่าอเมริกานี่คือตัวมหาภัยที่แท้จริง เป็นตัวที่ก่อสงครามและความวุ่นวายไปหลายทวีปทั่วโลกฉะนั้น เขาถึงมองว่า ทั้งจีนรัสเซียเนี่ยส่งเสริมความร่วมมือทางด้านสันติภาพมากกว่าการสนับสนุนการทำสงครามในโลกนี้ครับ